ค่ะก็สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูนะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยที่สิบเก้านะคะก็คือหน่วยร้อนฝนหนาวนะคะเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือเรื่อง ฤดูในประเทศไทยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปทำความรู้จักกับฤดูต่างๆในประเทศไทยนะคะว่าประเทศไทยของเรานะคะมีทั้งหมดกี่ฤดูนะคะ อาทีนี้เรามาดูนะคะประเทศไทยของเรานะคะจะมีอยู่ทั้งหมดสามฤดูนั่นเองนะคะก็คือหนึ่งฤดูร้อน สองฤดูฝนและสามก็คือฤดูหนาวนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของฤดูร้อนกันก่อนนะคะในส่วนของฤดูร้อนนะคะก็จะเป็นฤดูที่ มีอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะแล้วก็แสงแดดที่ส่องลงมาบนโลกของเรานะคะก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดความร้อนนะคะทีนี้โลกของเราก็จะร้อน การใช้ชีวิตในฤดูร้อนนะคะก็คือเราก็จะทำไปทำกิจกรรมต่างๆที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายแล้วก็เย็นสบายหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่ อากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่ร้อนอบอ้าวนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของฤดูฝนนะคะฤดูฝนก็คือเป็นฤดูที่มีฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีฝนตกบ่อย หรือว่าบางครั้งนะคะก็จะตกในทุกวันเลย อากาศก็จะค่อนข้างชื้นนะคะทีนี้ เชื้อโรคในฤดูฝนนะคะเราก็จะพบเจอได้บ่อยแล้วก็อาจจะ มีโรคภัยต่างๆที่ตามมาพร้อมกับฤดูฝนนะคะเด็กๆส่วนมากก็จะ เป็นไข้เป็นหวัดได้นะคะในส่วนของฤดูฝนเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตนเอง เพื่อให้ปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลจากโรคภัยนะคะ ทีนี้มาดู ฤดูที่สามนะคะก็คือฤดูหนาวนั่นเองนะคะ ในส่วนของฤดูหนาวนะคะ ก็จะเป็นฤดูที่มีอากาศหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นในการแต่งกายของฤดูหนาวนะคะเราก็จะต้องใส่เสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นใส่เสื้อกันหนาวกางเกงขายาวแล้วก็ใส่ถุงมือถุงเท้าให้เรียบร้อยนะคะเพื่อให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะคะเราจะได้ไม่หนาว แล้วก็ เมื่อเราได้รับความอบอุ่นจากเสื้อผ้าแล้วนะคะร่างกายเราก็จะอบอุ่นก็จะไม่เป็นหวัดหรือว่าเป็นไข้ได้นะคะ ทีนี้เรารู้จักกับฤดูต่างๆในประเทศไทยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาทำความรู้จักกับกิจกรรมที่ทำในฤดูต่างๆนะคะ ในภาพแรกที่คุณครูนำมาให้ดูในนี้นะคะ จะเป็น ฤดูร้อนนั่นเองนะคะ เราก็มาดูกิจกรรมวันนี้ครูยกตัวอย่างมาทั้งหมดสามกิจกรรมนะคะฤดู ในฤดูร้อน ภาพแรกนะคะจะเป็นภาพที่เด็กๆพากันไปเล่น เตะฟุตบอลนะคะหรือว่าทำกิจกรรมที่สนุกสนานบน ที่ชายหาดนะคะอยู่ที่ริมทะเล ในฤดูร้อนนะคะก็จะสามารถไปท่องเที่ยวได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกทะเลภูเขานะคะคนส่วนมากนะคะผู้ปกครองก็จะนิยมพาเด็กๆไปเที่ยวที่ทะเลหรือว่าสถานที่ต่างๆที่ ได้เล่นน้ำนะคะเพื่อให้เด็กๆได้ ผ่อนคลายความร้อนนะคะและภาพที่สองก็จะเป็นภาพ เด็กๆเล่นน้ำที่สวนน้ำนะคะแล้วก็ภาพที่สามก็จะเป็นภาพ เด็กๆนั่งเรือนะคะอยู่ในน้ำกิจกรรมทั้งสามนี้นะคะก็ต้องได้รับความดูแล จากผู้ปกครองเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถเล่นตามลำพังได้นะคะเราต้องเล่นแล้วก็อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เราถึงจะได้รับความปลอดภัยอย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้น เมื่อเด็กๆจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนนะคะเด็กๆต้องทำในระหว่างที่มีผู้ปกครองดูแลอยู่นะคะ ทีนี้มาดูในช่วงในส่วนของฤดูฝนนะคะฤดูฝนเป็นฤดูที่มีฝนตก เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในฤดูฝนก็จะ เป็นมีเป็นส่วนน้อยนะคะเพราะว่าฤดูฝน ส่วนมากเราจะอยู่ที่ในบ้านนะคะเราอยู่จะอยู่แต่ในบ้านถ้ามาที่โรงเรียนนะคะครูก็จะให้เรียนเฉพาะในห้องเรียนเพราะว่า ถ้าให้เด็กๆออกไปทำกิจกรรมต่างๆนอกห้องเรียนหรือว่า เด็กๆไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะก็จะทำให้เปียกฝนแล้วก็ไม่สบายได้นะคะเพราะฉะนั้น วันนี้คุณครูก็เลยจะมาแนะนำวิธีการแต่งกายแล้วก็วิธีการดูแลคนตนเองในหน้าฝนนะคะการแต่งกายนะคะเราก็แต่งกายตาม เด็กหญิงในภาพนี้เลยนะคะก็ใส่เสื้อกันฝนหรือว่ากางร่มนะคะแล้วก็รองเท้าที่แนะนำให้ใส่ก็คือรองเท้าบูทนะคะที่ทำด้วยหนังนะคะเพราะว่าจะป้องกันน้ำไม่ให้โดนเท้าของเรานะคะเท้าของเราก็จะไม่เปื่อยแล้วก็ เชื้อโรคก็จะไม่สามารถเข้าไปในเท้าของเราได้นะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของฤดูสุดท้ายก็คือฤดูหนาวนะคะฤดูหนาวเป็นฤดูที่มีอากาศหนาวนะคะเพราะฉะนั้น กิจกรรมที่เด็กๆทำนะคะส่วนมากก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำใน ห้องเรียนเช่นกันนะคะเพราะว่าฤดูหนาวถึงแม้ว่าจะไม่มีฝนตกแต่ว่าข้างนอกนะคะอากาศก็จะหนาวเย็นแล้วก็มีลมพัดมาตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่คุณแนะนำเลยก็คือให้เด็กๆนะคะออกกำลังกาย วันนี้ครูมีตัวอย่างภาพออกกำลังกายมาเยอะแยะมากมายเลยเด็กๆสามารถเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายที่เด็กๆถนัดได้เลยนะคะทุกกิจกรรม บางวันอาจจะปั่นจักรยานบางคนอาจจะเล่นฟุตบอลก็ได้นะคะอันนี้ เมื่อเราออกกำลังกายแล้วร่างกายของเราก็จะอบอุ่นนอกจากทำให้ร่างกายอบอุ่นแล้วนะคะเราก็จะร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะอันนี้เด็กๆสามารถเลือกปฏิบัติได้เลย และกิจกรรมคลายเครียดอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการเล่นว่าวนั่นเองเพราะว่าในฤดูหนาวนะคะจะมีลมแรงเพราะฉะนั้น ว่าวที่เด็กๆชอบเล่นนี้นะคะก็จะอาศัยแรงลมนะคะเพื่อช่วยให้ว่าวของเรานี่ขึ้นไปลอยบนท้องฟ้าได้สูง แล้วก็ใช้เชือกที่แข็งแรงนะคะผูกกับตัวว่าวแล้วก็ยึดติดไว้ที่ ต้นไม้ใหญ่นะคะอันนี้เราก็จะเล่นในช่วงฤดูหนาวเพราะว่าอาศัยแรงลมจากฤดูหนาวได้ด้วยนะคะอันนี้เด็กๆสามารถเลือกปฏิบัติได้ทั้งสามฤดูเลยนะคะที่คุณนำมาเป็นตัวอย่าง หรือว่าเด็กๆมีกิจกรรมที่แปลกใหม่ ที่สามารถผ่อนคลายได้นะคะเด็กๆก็สามารถเลือกปฏิบัติได้ให้เหมาะสมกับฤดูกาล ของเราด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดที่คุณนำมาวันนี้นะคะจะมีอยู่ทั้งหมด สองใบงานนะคะจะอยู่ในชุดกิจกรรมบันทึกล่องรอยนะคะเล่มสีชมพู ทีนี้เมื่อเด็กๆได้มาแล้วนะคะให้เปิดไปที่หน้าสามสิบเจ็ดนะคะ หน้าสามสิบเจ็ด ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะขีดเส้นเฉียงลงไปในช่องสี่เหลี่ยมที่มีจำนวนมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องนับจำนวนทั้งสองฝั่งนะคะว่าอันไหนที่มีจำนวนมากกว่า แล้วเด็กๆก็ขีด ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้นะคะ อันนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสามข้อนะคะอันนี้ครูให้เด็กๆทำเองนะคะ ต่อไป อันที่สองนะคะจะอยู่ในหน้าสามสิบแปด เด็กๆโยงเส้นจับคู่ชุด ของพ่อแม่ลูกให้ตรงกับพยัญชนะบนเสื้อนะคะแล้วฝึกเขียนพยัญชนะลอจุฬาตามรอยประนะคะ ก็จะมีการแต่งกายในฤดูร้อนฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวนะคะเราก็ เลือกภาพแล้วก็โยงเส้น การแต่งกายให้ตรงกับบุคคลด้วยนะคะแล้วก็เขียนลอจุฬาด้านล่างนะคะทีนี้ ในส่วนของการบ้านวันนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆเลือกสี จากภาพกิจกรรมในแต่ละฤดูนะคะมาระบายลงในช่องสี่เหลี่ยม ในผังต้นไม้นะคะ ให้เด็กๆดูภาพกิจกรรมทั้งหกกิจกรรมนะคะเขาจะมีสี กำหนดไว้ให้นะคะ ทีนี้เด็กๆก็ดู ในช่องแรกนะคะแถวแรกนี้จะเป็นฤดูร้อนนะคะแทนด้วยดวงอาทิตย์ ต่อไปก้อนเมฆครึ้มแทนด้วยฤดูฝน แล้วก็ก้อนเมฆสีขาวแทนด้วยฤดูหนาวนะคะทีนี้เด็กๆก็มาเลือกกิจกรรมด้านล่างนะคะแล้วก็ไประบายสีตาม ฤดูให้ถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นการบ้านนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีใบงานอยู่ทั้งหมดสามใบงานนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะเดี๋ยวครูจะไปบันทึกแล้วก็ลงคะแนนให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องที่จะมาฝากเด็กๆเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ